มีตำนานเล่าสืบกันต่อมาว่า เมื่อหลายพันปีมาแล้ว ดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้ เคยเป็นทะเลสาบมาก่อน กว้างยาวสุดลูกหูลูกตา ไม่มีต้นไม้ใหญ่สักต้น เพราะน้ำลึกมาก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด ในสมัยนั้นมีเมืองสำคัญอยู่เมืองหนึ่ง คือเมืองจำปาขัน หรือเมืองจำปานาคบุรี อยู่ทางทิศตะวันตกของทะเลสาบ ปัจจุบันคือเทศบาลตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พระเจ้าแผ่นดินผู้ครองเมืองนครนั้น มีธิดาอยู่องค์หนึ่งชื่อว่า นางแสนศรี และมีหลานสาวคนหนึ่งชื่อว่าคำแพง นางทั้งสองเป็นหญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน และมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม พระราชารักเหมือนดวงตาดวงใจ และได้จัดให้มีผู้ดูแลรักษาอย่างดี ผู้ดูแลรักษามีชื่อว่าจ๋าแอน เมื่อนางทั้งสองจะไปที่ใด จ๋าแอนก็จะติดตามไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ในเมืองจำปานาคบุรีนี้ มีพญานาคอยู่ฝูงหนึ่ง เป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มาก ถ้าชาวเมืองได้รับความเดือดร้อน พญานาคนี้จะให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง ในสมัยเดียวกันนั้น มีเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่า เมืองบูรพานคร ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของทะเลสาบ มีโอรสชื่อว่า ท้าวฮาดคำโปง และมีหลานชายชื่อท้าวอุทร ทั้งสองได้ออกไปเรียนวิชา เมื่อเรียนจบแล้ว อาจารย์อยากจะให้ลูกศิษย์ลองวิชาดู ว่าจะมีความสามารถเพียงใด จึงเรียกลูกศิษย์ทั้งสองเข้ามาหา แล้วสั่งว่าให้เจ้าทั้งสองไปสู้รบกับพญานาคที่เมืองจำปานาคบุรี และกำชับว่าพญานาคนั้นมีฤทธิ์มาก หากเจ้าทั้งสองชนะพญานาคได้ ก็หมายความว่าวิชาที่เจ้าได้ร่ำเรียนมานั้นเป็นผลสำเร็จ ศิษย์ทั้งสองก็ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของอาจารย์ จึงพากันไปกราบลาอาจารย์ออกจากสำนัก เดินทางไปยังเมืองจำปานาคบุรี เมื่อไปถึง ท้าวทั้งสองยังมิได้ลองวิชาแต่อย่างใด แต่ได้ทราบว่า เจ้าเมืองจำปานาคบุรีนั้น มีพระธิดาและหลานสาวที่งดงาม จึงเป็นเหตุทำให้ชายหนุ่มทั้งสองหันมาให้ความสนใจสาวงามมากกว่าการที่จะไปสู้รบ จึงได้พยายามติดต่อกับนางทั้งสอง แต่มองไม่เห็นหนทางที่จะสำเร็จได้ เพราะนางทั้งสองมีผู้ดูแลรักษาอย่างเข้มงวด จึงหาโอกาสติดต่อได้ยาก แต่หนุ่มทั้งสองนั้นก็มิได้ละความพยายามแต่อย่างใด และได้สืบทราบมาว่า ทุกๆ7 วัน นางทั้งสองจะพาบ่าวไพร่และผู้ดูแลรักษาออกไปเล่นน้ำทะเล จึงคิดว่าจะใช้วิชาที่ได้ร่ำเรียนมาช่วย อยู่มาวันหนึ่ง พระนางทั้งสองพร้อมด้วยบริวารและจ่าแอ่นผู้ดูแลรักษา ได้พายเรือลงไปเล่นน้ำทะเล ท้าวทั้งสองเห็นเป็นโอกาสดี จึงเสกผ้าเช็ดหน้าให้กลายเป็นหงส์ทองลอยไปข้างหน้าเรือของสาวทั้งสอง และเมื่อนางทั้งสองเห็นหงส์ทองลอยน้ำมา ก็อยากได้ไว้ชื่นชม จึงอ้อนวอนจ่าแอ่นให้พายเรือติดตามเอาหงส์ทองมาให้ได้ แต่ยิ่งตามไปใกล้เท่าไหร่ หงส์ทองก็ยิ่งลอยออกไปไกลทุกที ครั้งชะลอฝีพายลง หงส์ทองก็ลอยช้าลงด้วย ทำท่าจะให้จับตัวได้ เมื่อยิ่งตามไป เรือของนางทั้งสองก็ตกอยู่กลางทะเลใหญ่ ท้าวฮาดคำโปงและท้าวอุทรเห็นเป็นโอกาสดีเช่นนี้ จึงแล่นเรือสำเภาของตน ซึ่งจอดรอคอยอยู่แล้ว ออกสกัดหน้าเรือของนางทั้งสอง และเอานางทั้งสองพร้อมด้วยบริวาร ขึ้นเรือสำเภาของตน แล้วแล่นออกไปในทะเลใหญ่ เมื่อเจ้าเมืองจำปานาคบุรีได้ทราบข่าวว่า นางทั้งสองนั้นหายไปก็ตกใจอย่างมาก แต่พระราชาองค์นี้มีพญานาคเป็นสหายอยู่แล้ว เคยสัญญากันไว้ว่า ถ้าเกิดศึกสงครามแก่บ้านเมืองเวลาใด ให้ตีกลองชัยจะได้มาช่วย เมื่อเกิดเหตุกะทันหันขึ้นมาดังนี้ พระราชาจึงให้มหาดเล็กตีกลองชัยขึ้น เมื่อพญานาคได้ยินเสียงกลองของพระราชา ก็ได้จัดทัพขึ้นมา แต่ไม่เห็นข้าศึก จึงถามพระราชาว่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น จึงได้ตีกลองชัย พระราชาจึงบอกว่า มีหนุ่มวิทยาคมสองคน ได้ลักพาตัวพระธิดาและหลานสาวทั้งสอง หายไปในทะเลสาบ จึงขอให้ท่านช่วยเหลือด้วย พญานาคเป็นผู้มีฤทธิ์ จึงบันดาลให้ทะเลสาบแห้งเหือดทันที เรือสำเภาของท้าวฮาดคำปงและท้าวอุทรจึงแล่นต่อไปไม่ได้ ท้าวทั้งสองจึงนำจ่าแอ่นผู้ดูแลนางทั้งสองไปซ่อนไว้ในดงแห่งหนึ่ง ต่อมาได้เรียกชื่อว่าดงจ่าแอ่น และได้กลายเป็นที่ตั้งของบ้านจ่าแอ่น ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าบ้านแจ่มอารมณ์ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด และนำนางแสนศรีไปซ่อนไว้ในดงแห่งหนึ่ง ต่อมาได้ชื่อว่าดงแสนศรี และได้กลายเป็นที่ตั้งของบ้านแสงสี ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนนางคำแพงผู้เป็นหลาน ได้นำไปซ่อนไว้ในดงแห่งหนึ่ง ต่อมาได้เรียกชื่อว่าดงป่าหลาน และได้กลายเป็นที่ตั้งอำเภอบาหลาน ปัจจุบันเรียกว่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เมื่อน้ำทะเลได้แห้งเหือดหมดแล้ว บรรดาสัตว์ต่างๆ ปูปลากุ้งหอย เต่าและตะพาบน้ำ ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบนั้นได้ตายหมด ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งฟ้า ขึ้นไปถึงพระอินทร์บนสรวงสวรรค์ พระอินทร์ทนไม่ไหว จึงใช้นกอินทรีสองผัวเมีย ลงมากินซากสัตว์ที่ตายให้หมด นกอินทรีได้กินอยู่ประมาณครึ่งเดือนจึงหมด และได้ถ่ายมูลไว้เป็นกองใหญ่ ทุกวันนี้เรียกว่าโพนขี้นก ปรากฏอยู่ที่กลางทุ่งกุลาร้องไห้ ในเขตตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนนกอินทรีนั้น เมื่อกินสัตว์ที่ตายหมดแล้ว จึงไปทูลถามพระอินทร์ว่า ข้าแต่จอมเทพผู้เป็นใหญ่แห่งเทวดาทั้งหลาย พระองค์จะให้หม่อมฉันกินอะไรต่อไปอีกเล่า ถ้าหากพระอินทร์จะบอกให้กินสัตว์ที่มีชีวิต ก็กลัวศีลจะขาด จึงบอกเป็นอุบายว่า ให้ท่านทั้งสองนั้นนอนฝันกินเอาเองเถิด ถ้าหากฝันว่าได้กินอะไร ก็จงไปกินตามความฝันนั้นเถิด อยู่มาวันหนึ่ง นกอินทรีผัวเมียฝันว่าได้กินพระยาช้างสาร จึงพากันไปสู่ดงใหญ่แห่งหนึ่ง อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบ มีชื่อเรียกว่าดงน้ำเปียก ซึ่งเป็นที่อยู่ของพระยาช้างสาร ในปัจจุบันเรียกว่าดงสตึก ซึ่งเป็นที่ตั้งของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ในทุกวันนี้ เพราะดงสตึกนี้เป็นดงที่ราบต่ำ และอยู่ริมทะเลด้วย เป็นดงที่มีช้างอยู่มากมาย มีเจ้าโขลงช้างชื่อว่าพญาช้างสาร เมื่อนกอินทรีสองผัวเมียไปพบพระยาช้างสารแล้ว จึงพูดบอกว่า พระอินทร์ได้ให้ข้าพเจ้ามากินท่านเป็นอาหาร พระยาช้างสารไม่เชื่อนกอินทรี เพราะตามปกติแล้ว พระอินทร์จะไม่เบียดเบียนสัตว์โลกทั้งหลาย มีแต่จะช่วยให้พ้นทุกข์เท่านั้น พระยาช้างสารจึงพูดว่า ท่านจะกินข้าพเจ้าไม่ว่าอะไร แต่ข้าพเจ้าขอผัดเวลาสักวันหนึ่ง เพื่อจะไปทูลถามพระอินทร์ให้เป็นการแน่นอน นกอินทรีก็ผ่อนผันให้ พระยาช้างสารก็ใช้ให้พระยาช้างเขาคลึงเพื่อนสนิทไปทูลถามพระอินทร์แทนตน เมื่อพระยาช้างเขาคลึงไปถึงพระอินทร์จึงทูลถามว่า ข้าแต่เทพเจ้าผู้เป็นจอมแห่งเทวดา พระองค์ใช้ให้นกอินทรีไปกินพระยาช้างสารหรือ พระอินทร์ตอบไปอย่างฉับพลันว่า ข้าไม่ได้บอกนกอินทรีไปกินพระยาช้างสาร แต่เราบอกนกอินทรีผัวเมียนอนเสี่ยงทายฝันกินเอง เมื่อฝันว่าได้กินอะไร ก็ให้ไปกินตามความฝันนั้นเถิด นกอินทรีฝันว่าได้กินอะไร ก็เป็นเรื่องของเขา หาใช่เรื่องของเราไม่ พระยาช้างเขาคลึงจึงทูลถามว่า ถ้าเช่นนั้น เมื่อคืนนี้หม่อมฉันฝันว่า ได้นอนร่วมกับนางสุชาดา อัครมเหสีของพระองค์ พระองค์จะให้หม่อมฉันนอนร่วมกับพระนางสุชาดาหรือไม่
ถ้าพระอินทร์จะตอบว่าให้นอน ก็คงจะเสียเปรียบพญาช้างเขาคลึง ถ้าพระองค์จะตอบว่าไม่ให้นอน ก็คงเป็นการเสียสัตย์ เพราะด้วยเหตุนี้ พระอินทร์จึงนิ่งเฉย ไม่ทรงตอบว่ากระไร จึงเรียกนางเทพธิดามาฟ้อนรำให้พญาช้างเขาคลึงดู พญาช้างเขาคลึงดูความสวยงามอ่อนช้อยของเทพธิดา จึงเพลิดเพลินและเคลิ้มหลับไปในที่สุด และลืมวันที่นัดหมายกับพระยานกอินทรีไว้ แล้วนกอินทรีไม่เห็นพระยาช้างเขาคลึงลงมา ก็กินพระยาช้างสาร แล้วคาบเอาเท้าของพระยาช้างสารไปทิ้งไว้ในดงเมืองศรีภูมิ ชื่อว่าดงท้าวสาร ปัจจุบันคือที่ตั้งของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด คาบเอาหัวของพระยาช้างสารไปทิ้งไว้ที่บ้านหัวช้าง และต่อมาได้ตั้งเป็นอำเภอขึ้นครั้งแรก ชื่อว่าอำเภอหัวช้าง ครั้นต่อมาท้าวพรหมสุวรรณธาดา จึงได้ย้ายที่ตั้งที่ทำการใหม่ จึงเรียกว่าอำเภอจตุรพักตร์พิมาน เหตุที่เรียกเช่นนี้ก็เพราะว่าพระพรหมโดยมีมากสีหน้า จึงเรียกตามชื่อของพระพรหม เมื่อนกอินทรีได้กินพระยาช้างสารตามความฝันแล้ว ก็มีใจกำเริบเสิบสาน นึกอยากฝันจะกินเนื้อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเป็นอันมากทำให้มนุษย์และสัตว์จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก เพราะกลัวแต่นกอินทรีจะกิน จึงไม่เป็นอันทำมาหากิน ในขณะเดียวกันนั้น พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ซึ่งประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร ได้ทรงเล็งเห็นความโหดร้ายของนกอินทรีผัวเมีย ซึ่งกำลังเบียดเบียนสัตว์โลกอยู่ จึงตรัสเรียกพระโมคคัลลานะเข้ามาหา แล้วตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ เธอเป็นผู้มีฤทธิ์ เธอไปช่วยสรรพสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่นั้นเถิด เมื่อพระโมคคัลลานะก็ถือบาตรและจีวร เหาะเหินเดินมุ่งหน้าสู่ดงท้าวสาร ได้เข้าฌานเตโชกสิณ เพ่งไฟเป็นอารมณ์ เกิดเป็นเพลิงลุกโพลงขึ้นมา กระทบนกอินทรีผัวเมียทั้งสอง ร้อนแทบขาดใจ นกอินทรีผัวเมียจึงร้องแผดเสียงดัง ไปไกลได้100 โยชน์ สะเทือนไปถึงเมืองบาดาล ขณะนั้นมีพญานาคอยู่ฝูงหนึ่ง ซึ่งอยู่ในบ่อแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากดงท้าวสาร ได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจึงหวั่นไหว นึกว่าอันตรายจะมาถึงตัว จึงโผล่ขึ้นมาจากเมืองบาดาล พ่นพิษออกไปเป็นควันมืดฟ้ามัวดิน พิษไปถูกลูกตามนุษย์ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ก็เป็นอันตรายจำนวนมาก บางคนถึงกับลูกตากระเด็นออกมา ต่อมาหมู่บ้านนั้นได้มีชื่อว่า บ้านตาเด่น ปัจจุบันคือบ้านตาเนน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพราะพิษของพญานาคนั้นมีรสเค็มยิ่งกว่าเกลือเสียอีก พระโมคคัลลานะอรหันต์เมื่อเล็งเห็นเหตุการณ์ดังนั้น จึงเข้าฌานเตโชกสิณ เกิดเป็นเปลวไฟไปปกปิดปากบ่อ ที่พญานาคโผล่ขึ้นมาพ่นพิษ ไม่ให้โผล่ขึ้นมาพ่นพิษได้อีก และท่านเกรงว่าพญานาคจะขึ้นมาได้อีก จึงอธิษฐานเท้าซ้ายเหยียบที่ชายจีวร ปัจจุบันยังเหลือให้เห็นเป็นรอยเท้าคน ขนาดยาว 1 เมตรกว้าง 40 เซนติเมตร อยู่ระหว่างเนินหญ้าน้อย บริเวณบ่อพันขัน และอธิษฐานเท้าขวาเหยียบที่ชายจีวร ห่างกันไปทางทิศใต้ประมาณ 1 กิโลเมตร ตรงปากน้ำลงลำน้ำเสียว มีรอยขนาดเท่ากัน ยังเหลือปรากฏอยู่เหมือนเดิม ปัจจุบันเป็นที่น่าเสียดายที่ทางราชการได้ปิดบ่อเป็นฝายกั้นน้ำ จึงทำให้น้ำท่วมทั้งสองรอย ต่อมาจีวรของพระโมคคัลลานะ จึงเกิดเป็นแผ่นหินเป็นรูปจีวร และท่านเกรงว่าประชาชนจะไม่มีน้ำจืดกิน จึงได้อธิษฐานใช้นิ้วชี้ ชี้ลงไปตรงผ้าจีวรผืนนั้น เกิดรอยแตกเท่าขันน้ำ มีรัศมีกว้าง 9 นิ้ว ความลึกประมาณ 8 นิ้ว มีน้ำไหลออกมาประจำ ชาวบ้านเรียกว่าน้ำสร้างโคก เพราะมีลักษณะเหมือนครกตำข้าว และบริเวณทั้งหมดทั่วบริเวณนั้น เรียกว่าบ่อพันขัน เมื่อปราบพญานาคเสร็จแล้ว ก็แสดงธรรมโปรดชาวเมือง ให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย จากนั้นจึงกลับเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ และมิได้กลับคืนมาสู่ดินแดนแถบนี้ จนกระทั่งนิพพาน ข่าวการนิพพานของพระเถระเจ้า ได้แพร่กระจายรู้ถึงชาวเมือง จึงได้ส่งคนให้ไปอัญเชิญพระอัฐิธาตุมาทำสถูปบรรจุไว้ที่ดงท้าวสาร บริเวณบ่อพันขัน ที่นั่นเป็นลำห้วย มีขนาดกว้างประมาณ 20 เส้นเศษ ยาวประมาณ 30 เส้นเศษ เป็นลำน้ำขนาดเล็กไหลลงสู่ลำน้ำเสียว หน้าแล้งน้ำแห้งขอด ดินในท้องบ่อจะเป็นสาเกลือ เพราะพิษพญานาคไหลออกมาจากจีวร เค็มเป็นเกลืออยู่ที่ดินแดนอำเภอพนมไพร จะกล่าวถึงท้าวฮาดคำโปงและท้าวอุทร เมื่อได้นางแสนศรีและนางคำแพงเป็นเมียกันแล้ว ทั้งสองได้เกิดขัดใจกัน และได้ชิงดีชิงเด่นกัน เพราะเกิดรักนางแสนศรีร่วมกัน เมื่อตกลงกันไม่ได้ จึงเกิดการรบพุ่งกันขึ้น ท้าวฮาดคำโปงเป็นฝ่ายปราชัย โดยถูกท้าวอุทรฟันคอขาด และสิ้นชีพไปอย่างอนาถ จึงกลายเป็นผีหัวแสง หรือผีทุ่งศรีภูมิ เฝ้าทุ่งกุลาร้องไห้ ใครไปคนเดียวในเวลากลางคืน จะเห็นแสงไฟออกจากหัว พุ่งขึ้นเหมือนแสงตะเกียงเจ้าพายุ ออกสกัดลัดต้อนผู้คน จนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในเวลาค่ำคืนคนเดียว เมื่อเจ้าเมืองจำปานาคบุรีทราบรายละเอียดดังกล่าว จึงเกิดความสงสารและให้อภัยโทษ และจัดเสนาข้าราชการไปติดตามเอานางทั้งสอง พร้อมท้าวอุทรกลับมายังเมืองจำปานาคบุรี พร้อมทั้งประทานไพร่พลให้ท้าวอุทรไปสร้างดงท้าวสารขึ้น เป็นเมืองท้าวสาร ปัจจุบันคือที่ตั้งของอำเภอสุวรรณภูมิ พร้อมทั้งยกนางแสนสีให้เป็นมเหสีท้าวด้วย เมื่อทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลได้กลายเป็นสภาพท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ ทำให้มองเห็นดินจดขอบฟ้ามาแล้ว เป็นเวลานานเท่าไหร่ไม่มีใครสามารถจะบอกได้ แต่คนเฒ่าคนแก่ได้เล่าสืบกันต่อมาว่า เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ได้มีการไปมาค้าขาย ติดต่อกับพ่อค้าต่างบ้านต่างเมือง ทั้งที่ใกล้เคียงและห่างไกลกัน มีพ่อค้าหาบสินค้า เที่ยวขายไปตามหมู่บ้าน แถบทุ่งกว้างนี้เป็นประจำ โดยเฉพาะในฤดูแล้ง บรรดาพ่อค้าที่มาขายในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นี้ ได้มีพ่อค้าพม่าเผ่าหนึ่ง มีชื่อว่าเผ่ากุลา ได้นำสินค้ามาเร่ขาย และมากันเป็นหมู่ หมู่ละ 20-30 คน สินค้าที่นำมาขายได้แก่ สีย้อมผ้า เข็ม เสื้อผ้า ยาสมุนไพร เครื่องถม ซึ่งสานด้วยไม้ไผ่ทาลักลงสีลวดลายสวยงาม เป็นกล่องคล้ายกระติบข้าวเหนียว ชาวบ้านนิยมซื้อไว้ใส่บุหรี่แลหมากพลู เวลาเดินทางไปไหนมาไหน พวกพ่อค้าจะนำสินค้าใส่ถุงใบใหญ่ ที่เรียกว่าถุงกระเทียวมาขาย จะหาบเร่แรมรอนไปเรื่อยๆ เป็นแรมเดือนแรมปี ขายหมดที่ใดจะซื้อสินค้าหาบขายไปเรื่อยๆ ครั้งหนึ่ง ได้มีกุลากลุ่มหนึ่ง เที่ยวหาบเร่สินค้าจากอุบลราชธานี ศรีสะเกษ เรื่อยมาจนถึงสุรินทร์ พอมาถึงอำเภอท่าตูม พวกกุลาได้ซื้อครั่งเป็นจำนวนมาก เพื่อนำไปขายต่อ พอหาบข้ามแม่น้ำมูลมาได้สักหน่อยหนึ่ง ก็ถึงท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ หมายใจว่าจะเดินตัดทุ่งไปสู่เมืองป่าหลาน ซึ่งก็คืออำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานี ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเส้นทางที่พ่อค้าพวกนี้ยังไม่เคยเดินผ่านทุ่งแห่งนี้มาก่อน ทำให้ไม่ทราบระยะทางที่แท้จริง เพราะมองเห็นเมืองป่าหลานอยู่หลัดๆ หาทราบไม่ว่าใกล้ตาแต่ไกลตีน ขณะเดินทางข้ามทุ่ง รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก และในช่วงนั้นเป็นฤดูแห้งแล้งด้วย น้ำดื่มก็ไม่มี ต้นไม้จะอาศัยร่มเงาแม้แต่เพียงต้นเดียวก็ไม่มี ทั้งแดดและก็ร้อนจัด ต่างพากันโอดโอยไปตามๆกัน ครั่งที่หาบมาจะทิ้งก็เสียดาย จึงพากันโอดครวญและคิดว่า คงจะเอาชีวิตมาตายในทุ่งแห่งนี้เป็นแน่แท้ จึงพากันร้องไห้ไปตามๆกัน พวกกุลาต่างร้องไห้ แล้วได้พากันพัก พอหายเหนื่อย จึงเดินต่อไป แต่คั่งที่หาบมามันก็หนักมาก พวกกุลาจึงพากันเทคั่งน้อยทิ้งหมด ต่อมากลายเป็นหมู่บ้านชื่อว่า บ้านดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อพวกกุลาเดินทางต่อไปอีก รู้สึกอิดโรยมาก ครั้นไปถึงกลางทุ่ง จึงตัดสินใจเทครั่งใหญ่ทั้งหมดทิ้ง คงเหลือไว้แต่อาหารเท่านั้น บริเวณที่พวกกุลาเทครั่งทั้งหมดนี้ ต่อมาได้กลายเป็นหมู่บ้านชื่อว่า บ้านดงครั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อพวกกุลาเดินทางมาพ้นทุ่งแล้ว เข้าสู่หมู่บ้าน ก็มีคนมามุงดูเพื่อจะซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก หากแต่ว่าพวกกุลาไม่มีสินค้าที่จะขายให้แก่ชาวบ้านแล้ว พวกกุลาพากันเสียใจเป็นอย่างมาก และเสียดายสินค้าที่ตนได้เททิ้งที่กลางทุ่ง พวกกุลาได้ร้องไห้คร่ำครวญ ทำให้เกิดเป็นชื่อเรียกท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ว่า ทุ่งกุลาร้องไห้ มาตราบเท่าทุกวันนี้
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ